อยากจะได้ข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้แต่มันยาวๆครับทุกคนพิมพ์วันนี้เนี่ยไม่รู้จะเสร็จไหม เพียงแค่เพื่อนๆมีมือถือเครื่องนึงครับก็สามารถที่จะไม่ต้องพิมพ์อ่าทำยังไงเดี๋ยววันนี้พี่หนนจัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ข้อมูลได้หนังสือได้เอกสารได้นิตยสารอะไรต่างๆมาแล้วครับและอยากจะสรุปส่งเป็นรายงาน หรือว่าอยากจะสรุปส่งเป็นเอกสารอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าพิมพ์เนี่ยโอ้โหกว่าจะหมดใช่ไหมครับทุกคนวันนี้ครับผมมีวิธีลัดมาบอกครับทุกคนนั่นก็คือการที่เราใช้มือถือของเรานี่แหละนะครับ โดยการที่ถ่ายรูปปุ๊บ ก็อปปี้ข้อความได้เลยครับอ่าทำยังไงขั้นตอนแรกครับทุกคนให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกด like กด share กด Subscribe กับผมก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับ วิธีง่ายๆเลยครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ยทำการกดเข้าไปใน Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอป Google Translate หรือว่า Google แปลภาษานั่นเองครับทุกคนหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่แล้วเราก็กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ อ่านี่ผมใช้มาเมื่อกี้นะครับทุกคนอ่าเมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับเขาก็จะมีที่เขียนว่ากล้องนั่นเองครับให้เรากดมาที่กล้องตรงนี้เลยครับนี่เมื่อเรากดมาที่กล้องตรงนี้นะครับทุกคนก็ให้เรานะฮะถ้าให้วิธีง่ายนะผมให้ทุกคนเนี่ยแปลจากไทยเป็นไทยเลยครับกดที่อังกฤษตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาเป็นภาษาไทยอย่างนี้ครับแล้วก็ ผมก็จะเปิดมาอย่างนี้นะครับเปิดไปยังหน้าที่ผมต้องการแล้วก็ผมก็จะทำการรีดครับปึ๊บปึ๊บอ่าให้มันง่ายครับทุกคน แล้วก็ทำการเอาสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละนะครับจ่อไปที่ข้อความนั้นๆครับแต่นิ่งๆหน่อยนะครับทุกคนนี่แล้วก็กดหนึ่ง สองมือผมสั่นยังทุกคนหนึ่ง สอง สามกดถ่ายเลยครับปึ๊บ นี่ เมื่อมีการ มีตัวอักษรต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำการ crop หน้าจอนะครับอ่า crop ข้อความของเราไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทุกคนครับทำการกดค้างที่ข้อความครับ ปึ๊บอย่างนี้ครับแล้วก็กดลากลงมาเลยครับทุกคนนี่ ปึ๊บ อ่าทุกคน หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการกดเลื่อนด้านล่างตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทำการกดคัดลอกข้อความนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ข้อความนะครับก็จะถูกคัดลอกเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไปส่งให้กับแชทของเรานะครับใน Facebook ก็ได้นะครับทุกคนยกตัวอย่างนะฮะผมก็จะ ปล่อยไปยังใน Facebook อย่างนี้ครับแล้วเราก็กดส่งไปอย่างนี้ครับทุกคน เมื่อเรากดส่งไปอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน เราเนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อความตรงนี้แหละครับเข้าไปยังโน้ตบุ๊กของเราแล้วก็ทำการ Copy ข้อความจาก Facebook เอาไปลงใน Word ในอะไรต่างๆเอาไปแก้ไขต่อไปนะครับทำเป็นเอกสารส่งรายงานส่งโครงการอะไรต่างๆเนี่ยก็ง่ายเลยครับไม่ต้องพิมพ์อยู่นะครับทุกคนแล้วก็ผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งมาบอกนะครับทุกคนนั่นก็คือใช้แอป ไลน์ ของเรานั่นเองครับให้ทุกคนนะครับทำการกดเข้าไปยังแอป ไลน์ นั่นเองครับปึ๊บเมื่อกดเข้าไปยังแอป ไลน์ ใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกแชทสักแชทหนึ่งครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นครับให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่กล้องถ่ายรูปตรงนี้ครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดตรงที่สแกนข้อความเพื่อนๆสังเกตไหมครับจะอยู่มุมนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ให้ทุกคนครับยกขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็ทำการกดถ่ายหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่ แล้วเขาก็จะทำการสแกนข้อความของเราทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่ แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาจากไหนถึงไหนนะครับนี่แล้วเราก็สามารถที่จะกดคัดลอกตรงนี้ได้เลยครับแล้วเราก็สามารถจะเอาไปแชร์ต่อส่งต่อได้นะครับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องแนะนำโดยการใช้แอป Google Translate ใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าจากที่ผมลองเทสมานะครับผมในส่วนของแอป Google นะครับจะมีความเสถียรและก็มีความฉลาดมากกว่านั่นเองครับทุกคนก็เพื่อนๆก็ลองกันดูนะครับชอบวิธีไหนก็สามารถจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไนน์ Phone ครับ Facebook J ไนน์ Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J ไนน์ J ไนน์ เรารับประกันห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย